ในช่วงนี้เราบอกว่าฝนตกก็จริง แต่ว่าหลายพื้นที่ยังปลูกข้าวไม่ได้เลย อย่างถ้าไปดูจังหวัดสุพรรณบุรีที่ถือเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของไทย พื้นที่ปลูกข้าวนี่เยอะมากนะคะ ประมาณ 1 ล้านไร่ด้วยกัน แต่ว่าชาวนาเขาลงพื้นที่ปลูกข้าวได้จริง ๆ น้อยมากนะคะ ก็พื้นที่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น ชาวนาบางส่วนก็เลยต้องหาวิธีการอื่น หารายได้เสริมเข้ามา แต่ถามว่าเพียงพอหรือเปล่าก็ยอมรับเลยนะคะว่าไม่สามารถชดเชยรายได้ที่หายไปได้จริง ๆ เรามีผู้สื่อข่าวของเราคุณยาดาจากชัยลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มีโอกาสไปพูดคุยกับชาวนาด้วย จะเป็นอย่างไรติดตามกับรายงานค่ะ
อาชีพทำนาเป็นอาชีพหลักของประชาชนชาวไทยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นกระดูกสันหลังของประเทศไทยเลยค่ะ ไม่มีใครที่จะเข้าใจความหมายของคำนี้ไปได้มากกว่าชาวนาเองนะคะ โดยเฉพาะชาวนาค่ะที่ปลูกข้าวนาปลัง ซึ่งในปีหนึ่งนี้เขาสามารถปลูกข้าวได้ 2-3 ครั้งต่อปีค่ะ รายได้ที่ได้จากการทำนาก็จะถูกนำไปจุนเจือภายในครอบครัว
อำนวยบุญมามากเป็นชายวัย 46 ปี ที่ทำนามาหลายสิบปีตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ มีที่นา 17 ไร่ ในทุกๆปี เขาจะมีรายได้จากการทำนาปรางประมาณ 6,000 บาทต่อไร่ เมื่อหักเงินที่ต้องใช้ในการลงทุนค่าปุ๋ยค่าแรงค่าพันธุ์ข้าว ก็จะทำให้เขาเหลือเงินที่เป็นรายรับจริงๆ อยู่เพียงไร่ละ 2-3,000 บาท
ปีหนึ่งถ้าว่าช่วงที่ว่ามันไม่แล้งนะไม่แล้งไม่ขาดน้ำไม่อะไรมันก็ได้โพอยู่ ก็พอได้อะ
ก็ถือว่าเลี้ยงดูครอบครัวกันได้
ครับเลี้ยงดูอยู่ได้ตลอด
แล้วถ้าเกิดว่าในช่วงที่แบบ แล้งหน่อยอะไรเงี้ย แล้งหน่อยยังทำนาได้
ช่วงนั้นมัน ถามว่า เลือไหมมันก็ไม่เลือเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าไงล่ะ มันเป็นอาชีพหลักที่เราทำกันมาตลอดอ่ะ มันจะว่าให้มันเลือเยอะอย่างพวกที่ว่าสมบูรณ์น้ำสมบูรณ์อะไรพวกเนี้ย ไม่เลือ
ในช่วงที่สามารถทำนาได้ตามปกติ เมื่อว่างจากการทำนาของตน อำนวยก็จะมีอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งคือการรับจ้างไถนาเกี่ยวข้าวโดยใช้รถเกี่ยว แต่ในปีนี้เมื่อไม่สามารถทำนาได้ รายได้จากอาชีพเสริมนี้ก็หดหายไปด้วย ทำให้อำนวยต้องดิ้นรนหาอาชีพเสริมอื่น นั่นก็คือการปลูกข่าและส่งขายตามตลาด
ครับจะพูดไปแล้วตั้งแต่ เปลี่ยนรัฐบาลมาเลยมาไม่เคยได้เลยได้ทำนาปีครั้งเดียว ในเขตหมู่7เนี่ยนะที่อยู่ทุกวันนะ
ค่ะ ที่ผ่านมาคือได้ทำนาปีเพียงแค่ครั้งเดียว
ครับนาปีครั้งเดียว
ปีที่ผ่านมา
ครับ นอกจากนั้นก็ยังไม่เคยได้ทำเลยนะปล่อยล้างตลอด ก็มีแต่อาชีพเสริมอยู่ที่มองเห็นนี่แหละ
แล้วอย่างอาชีพเสริมที่เราเลือกทำเนี่ยตอนนี้ที่เห็นข้างหลังก็คือเป็นข่า
ครับ
อันนี้ก็คือเราปลูกด้วย
ปลูกด้วยครับแต่ว่ามันแล้งพอมากระทบแล้งมันก็ไม่ได้ออกผลอะไรให้เรา
รายได้จากการปลูกข่าถือว่าเป็นส่วนที่เข้ามาช่วยค่าใช้จ่ายในครัวเรือนในช่วงที่ไม่สามารถปลูกข้าวได้เช่นนี้แต่ยังไม่สามารถทดแทนรายได้จากการปลูกข้าวเพราะเมื่อเปรียบเทียบการลงทุนจะเห็นได้ว่าการปลูกข่ามีต้นทุนที่สูงถึงไร่ละ 30,000 บาทเพราะพันธุ์ข่ามีราคากิโลกรัมละ 30 บาท สามารถขายส่งจากไร่กิโลกรัมละ 3 บาทและหากนำมาล้างทำความสะอาดจะมีต้นทุนเพิ่มอีก 6 บาท และสามารถนำไปขายส่งตามตลาดได้ในราคากิโลกรัมละ 18 บาท ส่วนต้นทุนในการทำนาข้าวนั้นจะอยู่ที่ 4,000 บาทต่อไร่เก็บผลผลิตได้ไร่ละ 800-900 กิโลกรัมขายได้ตันละประมาณ 6,000 กว่าบาทนั่นหมายความว่าหากยังไม่สามารถกลับมาทำนาได้ในเร็วๆนี้และยังไม่มีอาชีพเสริมอื่นที่สามารถมาทดแทนได้ก็อาจจะทำให้ชาวนาต้องเป็นหนี้ก้อนโต
แน่นอนนะคะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดภัยแล้งขึ้นไม่ว่าเมื่อไหร่ค่ะแต่ก็ไม่มีใครสามารถควบคุมธรรมชาติได้เช่นกันนะคะการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลค่ะจึงเป็นปัจจัยที่จะเข้ามาช่วยจัดการนะคะปัญหานี้ให้กับชาวนาค่ะแต่ประชาชนทุกคนเองก็ต้องตระหนักถึงการใช้น้ำของเราในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะเพราะการใช้น้ำอย่างฟุ่มเฟือยค่ะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่ส่งผลกระทบต่อภาพรวมของคนทั้งประเทศค่ะสุรเดช พลอยมุกถ่ายภาพยาดาจักรชัยทีมพิกัดข่าว NOW26 รายงาน